อายุเท่าไหร่ ทำศัลยกรรมอะไรเหมาะสม
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงษ์ สารสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของแง่มุมที่ว่าเราอายุเท่าไหร่ควรพิจารณาทำศัลยกรรมอะไรที่เหมาะสมกับช่วงอายุเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคงต้องบอกว่าการทำศัลยกรรมตกแต่งนั้นกว้างมากนะครับ ในการหยิบยกขึ้นมาเพื่อพิจารณาให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนั้นเนี่ยช่วงอายุอาจเป็นแค่โจทย์คร่าวๆเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป๊ะๆนะฮะว่าอายุเท่านี้จะทำได้อย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เรามีนะครับ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกิดอันนั้นเกิดก่อนที่อายุจะถึงในช่วงอายุที่คุณหมอจะกล่าวนะครับ อันนี้ไม่ได้รวมถึงการทำศัลยกรรมตกแต่งเพื่อความผิดปกติหรือแก้ไขตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับบนใบหน้าหรือร่างกายก็แล้วแต่อันนั้นก็อาจจะต้องทำตาม โจทย์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะทำทำอายุน้อยกว่านี้หรือในช่วงเวลานั้นๆนะครับที่สมควร แต่ถ้าพูดถึงศัลยกรรมตกแต่งเพื่อความงามจริงๆแล้วควรเริ่มทำเมื่อไหร่ควรเริ่มทำเมื่ออายุเต็มวัยแล้วอย่างน้อยก็อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ โดยถ้าอายุยังต่ำกว่านี้ก็ยังจะต้องมีผู้ปกครองตามกฎหมายไม่ใช่แค่พี่น้องหรือเพื่อนนะฮะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองตามกฎหมาย มาเซ็นอนุญาตให้ถ้าเรายังอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ เอ่อ เรามาเริ่มกันที่อายุน้อยไปมากนะฮะหมอจะแบ่งช่วงอย่างนี้นะครับอันแรกก็อาจจะเป็นช่วง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีช่วงนี้ยังเป็นช่วงอ่อนวัยอยู่แน่ๆฮะคงเป็นเรื่องของราวของการปรับแต่งโครงสร้างต่างๆคงไม่ใช่เรื่องของการแก้หรือว่าย้อนวัยนะครับอาจจะเป็นเช่นการตกแต่งทำตาบนทำตาสองชั้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะจะเป็นการกรีดสั้นกรีดยาวหรือว่าเย็บเป็นจุดอะไรก็แล้วแต่ อาจเพื่อชั้นตาเฉยๆหรืออาจจะแค่มีปัญหาเรื่องแก้ตาตกตาตกอันนี้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงจริงๆที่เป็นโรคแก้ปัญหาตั้งแต่กำเนิดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ หรือการมีถุงใต้ตาในวัยนี้ก็อาจจะยังมักจะไม่มีหนังเกินก็อาจจะเป็นการเจาะจากข้างในอย่างเดียวก็พอนะครับเอาไขมันออกจากข้างใน เพราะว่าไม่ต้องมีแผลด้านนอกเพราะหนังควรจะยังไม่เกินในวัยนี้นะครับ และที่ต้องการกันมากๆอีกอย่างหนึ่งแน่นอนการทำจมูกนะฮะในเอเชียก็คงจะต้องเป็นการเสริมหรือว่าการทำอะไรให้ไม่เหมาะสมกับใบหน้าทั้งแบบปิดและแบบเปิดแต่ทั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับในวัยนี้เนี่ยยังไม่ควรทำแบบซับซ้อนหรือ sophisticate มากนัก อาจจะทำแบบ ปิด ถ้ามันพอตอบโจทย์เราได้นะฮะ ก็ดีนะครับยกเว้นว่าโจทย์ที่มันจะต้องทำแบบเปิดจริงๆจะต้องใช้ซี่โครงอะไรมา ตั้งปลายเพราะว่ามันรั้งมากแต่เกิดหรือว่าจมูกหรือโครงสร้างเล็กมากจริงๆอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ก็อาจจะยังมีการแก้ไขอย่างเช่นคนมีหูกางหรือการปรับแต่งรูปกระดูกการตัดโหนกแก้มการตัดมุมกรามรวมถึงการดัดฟันหรือว่าตัดต้องตัดกรามหรือเลื่อนกระดูกกันขากรรไกรบนหรือล่างเพื่อแก้การสบฟันที่ผิดปกตินะฮะซึ่งมักจะทำโดยทันตแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางออร์โธดอนติสต์ร่วมด้วยนั่นเองนะครับ ไล่มาถ้าเป็นส่วนของ body อาจจะมีการเสริมหน้าอกในเทคนิคต่างๆนะครับ การดูดไขมันบางจุด การเสริมก้น การเสริมน่องในบางรายนะครับ ทั้งนี้รวมถึงการตกแต่งลดน่องในบางรายเช่นกัน ซึ่งมักจะควรจะทำกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงนะฮะ ทีนี้ขยับมาเป็นเริ่มช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี พวกนี้ก็อาจจะเริ่มมีคำว่าอายุมาละนะครับ เข้ามาเบาๆนะฮะ การทำศัลยกรรมตกแต่งก็แน่นอนมันจะมีการทำยังก็ยังจะยังมีการทำตาบนตาล่าง การตกแต่งจมูกอยู่ ซึ่ง อพอวัยนี้มักจะทำตามการออกแบบที่แก้โจทย์ได้เต็มที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Open หรือ Close นะฮะ เพราะโครงสร้างมักจะนิ่งแล้วนะครับ การตัดเสริมโหนกแก้ม มุมกราม การเสริมหน้าผาก การแก้ไขหูกาง การฉีดไขมันในจุดต่างๆ เสริมบนใบหน้าหรือตกแต่งรูปร่างหน้าอก ดูดไขมัน เสริมก้นหรือน่องอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าถ้าจะพูดถึง body นะครับ อาจจะยังไม่มีอะไรมากนักนะฮะ ในวัยนี้ก็ยังเป็นวัยที่ยังไม่ได้มี aging เข้ามามากมายนัก อาถัดมาถ้าเป็นอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีล่ะ อันนี้เป็นวัยทำงานนะครับ ซึ่งมักจะมีความเครียดบ้าง มีวัยเข้ามาเกี่ยวบ้าง ศัลยกรรมก็คงจะเป็นเรื่องของการทำเพื่อย้อนวัยนะฮะ เบาๆอยู่ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นตาบนตามปัญหาแต่แล้วก็เทคนิคต่างๆ อาจจะต้องมีตาตกที่เริ่มต้องแก้นะฮะ อาจจะมีการทำ sub brow lift เข้ามา การดึงหางคิ้ว หรือการทำ direct brow lift เพราะว่า บางคนอาจจะเริ่มมีคิ้วตกละนะครับ หางคิ้วตกห่อ การทำตาอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์เพียงพอ ไม่ใช่ว่าแก้ตาไปยาวๆ เพื่อแก้หางตาด้วย ซึ่งอันนั้นมันเป็นเรื่องของ unit ของคิ้วแล้วนะครับ อาจจะมีการทำ Endotine ยกคิ้ว การเสริมหน้าผากด้วยทั้งซิลิโคนแล้วก็ไขมันนะฮะ หรือการฉีดไขมันใบหน้า การทำจมูก Open หรือ Close ก็แล้วแต่นะครับ การผ่ากระดูกโหนกแก้มก็อาจจะยังมีอยู่บ้างนะครับ หรือว่ากราม ซึ่ง อาจเริ่มมีโจทย์ให้ นอกจากนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมีโจทย์ให้ทำเรื่องพวกของ upper หรือ mid face lift นะครับ รวมทั้งการทำ lift and fill ที่คุณหมอเคย พูดถึงในคลิปก่อนๆหน้านี้ก็คือการทำ upper face lift บวกกับการฉีดไขมันอาจจะเป็นใต้ตาร่องแก้มหรือหน้าผากร่วมด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ microfat บนใบหน้านะครับ ก็จะทำให้ใบหน้าเรารู้สึกย้อนวัย อาจจะคนอายุ สามสิบ กว่าๆก็อาจจะกลับไปอยู่ก่อน สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ รวมถึงหัตถการข้างเคียงต่างๆที่เริ่มทำกันเยอะมากสุดในช่วงอายุนี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ โบท็อกซ์ เทอร์มาช Ulthera เอง HIFU หรือพวก laser treatment ต่างๆนะครับ แล้วก็อื่นๆด้วยนะฮะ อาจจะเป็นหัตถการข้างเคียงนะครับ นอกจากนี้อาจจะยังมีการดูดไขมันกรอบหน้า อาจจะมีการดูดไขมันส่วนต่างๆของร่างกาย การเสริมหรือลดขนาดหน้าอก รวมถึงการยกกระชับในบางรายถ้ามีปัญหานี้จริงๆนะครับ อย่างเช่นเป็นพวก weight loosener หรือว่าลดน้ำหนักเยอะๆจน หน้าอกมันมันห้อย หรือว่ารวมถึงหน้าท้องที่มันห้อยด้วย ก็อาจจะต้องมีการตัดไขมันหรือตัดหนังหน้าท้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงคนที่มีบุตรแล้วก็อาจจะมีปัญหานี้ได้เช่นกันนะฮะ อ่ะถัดมาในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี อันนี้ก็อาจจะเป็นเรนจ์กว้างนิดหนึ่งก็จะเป็นช่วงทำงานไปปลายละเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ในงานละนะครับช่วงนี้คงเป็นการทำเพื่อย้อนวัยแน่ๆเป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่ายังเป็นวัยที่แข็งแรงแล้วก็ ร่างกายเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหารับการผ่าตัดได้เป็นค่อนข้างเป็นปกติโดยทั่วไปนะฮะถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพ ก็แน่นอนครับการทำตาบนตาล่าง การแก้ไขปัญหาหย่อนคล้อยการแก้ไขตาตกการทำ Endotine ดึงคิ้วดึงหน้าผาก เสริมหน้าผากยกหางคิ้วแล้วก็ดึงหน้าเนี่ยอาจจะ vary แล้วแต่ปัญหาคนตั้งแต่ upper mid จนถึง full face lift ที่มันดึงคอดึงใต้คางด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอาจจะมีการดูดไขมันใต้คางประกอบ อาจจะมีการฉีดไขมันเติมเต็มใบหน้าร่วมด้วยอย่างนี้เป็นต้น ส่วนการทำเสริมจมูกก็ก็ยังมีอยู่แน่ๆนะฮะจะเป็นการตกแต่งการเสริมหรือการลดกระชับหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราเคยอาจจะเป็นการแก้ไขละอาจจะเคยทำมาก่อนทั้งจมูกและหน้าอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือดูดไขมันส่วนต่างๆรวมถึงการตัดไขมันหนังหน้าท้องซึ่ง นอกจากหน้าท้องแล้วเนี่ยในวัยนี้อาจจะเริ่มมี ห้าสิบถึงหกสิบ อาจจะมีเรื่องของการกระชับต้นขาหรือว่าใต้แขนเข้ามาในบางรายนะครับ อ่ะถัดมาคราวนี้ในวัยผู้ใหญ่หรือสมัยนี้คงยังไม่เรียกว่าสูงอายุนักนะครับ วัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะฮะช่วงนี้แน่นอนเพื่อย้อนวัยเป็นหลัก ดึงหน้าอาจจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแล้วก็มักจะเป็นลักษณะของ full face lift คือดึงทั้งหน้าและคอเลยนะครับรวมถึงอาจจะต้องมีการเก็บเหนียงใต้คางหรือเรื่องของ platysmoplasty ร่วมด้วยกับการดึงหน้า บวกลบกับ Endotine นะครับการทำ forehead lift หรือดึงหน้าผากการยกหางคิ้วอาจจะมี direct brow lift ขึ้นอยู่กับโจทย์ในการที่เราจะดีไซน์ว่าเราจะยกคิ้วแบบใดนะครับ การทำตาบนตาล่างการถุงใต้ตารวมทั้งตกแต่งหนังใต้ตาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ การฉีดไขมันหน้าส่วนต่างๆตกแต่งจมูกตามปัญหาที่มีนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ใช่เป็นการเสริมเป็นหลักแล้วละอาจจะแก้ไขที่เสริมมาหรือว่าเคยทำมานานแล้วหรือว่าอาจจะมีตรงปลายเริ่มตกอาจจะแต่งตกแต่งด้วยกระดูกอ่อนเฉยๆอาจจะไม่ได้เสริมเป็นเรื่องเป็นราวเป็นหลักเพื่อเหมือนวัยที่เป็นวัยทำงานนะครับ นอกจากนี้ถ้าเป็นพูดถึง body อาจจะเป็นการทำแก้ไขหน้าอกที่เคยเสริมมาหรือการยกกระชับนะครับ การตัดตกแต่งหน้าท้องอันนี้เริ่มเริ่มจะมีเยอะขึ้นในวัยนี้แล้วก็วัยก่อนหน้านี้นะฮะตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเพราะว่าจะเริ่มมีการหย่อนคล้อยจริงจังหรือชัดเจนขึ้นในวัยที่โดยเฉพาะคุณแม่ที่มีบุตรแล้วนะครับจะมีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ รวมถึงการยกกระชับ ท้องแขนหรือต้นขานะครับแล้วก็การดูดไขมันเป็นควรทำเป็นจุดๆเล็กน้อยนะครับในวัยนี้เมื่อทำเมื่อได้ประโยชน์จริงๆนะฮะไม่ควรทำเป็นแมสซีฟละในหลายๆส่วนพร้อมกันของร่างกายนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นวัยที่ไม่ปลอดภัยต่อร่างกายได้นะครับในการดมยานานๆและที่สำคัญคือไม่ควรทำหัตถการหลายๆอย่างพร้อมๆกันที่ต้องดมยานานเกิน หกถึงสิบ ชั่วโมงแบบนั้นนะครับ เพราะช่วงวัยนี้ การตรวจสุขภาพการก่อนผ่าตัดเป็นเรื่องสำคัญด้วยอย่าลืมนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่วัยที่แข็งแรงเหมือนอายุก่อน หกสิบ แล้วนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีก็ถ้าเป็นยุคก่อนๆก็อาจจะถือว่าเป็นวัยสูงอายุ แต่สมัยนี้ก็อาจจะต้องเกิน เจ็ดสิบ ขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้พอมาถึงอายุที่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปล่ะนะครับ อาจจะถึงทำศัลยกรรมได้ถึงช่วงไหนก็อาจจะส่วนใหญ่ก็มักจะถึง แปดสิบ กว่าๆต้นๆขึ้นอยู่กับสุขภาพ ถ้าเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงทั่วไปก็มักจะทำผ่าตัดได้เป็นปกตินะฮะ คงไม่ได้ดูที่อายุเป็นหลักอย่างที่คุณหมอเคยกล่าวไว้ในคลิปของว่าผู้สูงอายุทำศัลยกรรมได้ไหมนะครับ อย่างนั้นเป็นต้นสุขภาพของแต่ละคนก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ และรวมถึงการ ขึ้นกับการผ่าตัดที่เราทำด้วยว่าเป็นเล็กหรือใหญ่ต้องดมยาหรือไม่ ถ้าเป็นหัตถการเล็กๆฉีดยาชาก็คงไม่มีปัญหามากนักนะครับ มักจะทำได้นะครับ ยกเว้นคนที่ต้องกินยาละลายลิ่มเลือดทำสเตนต์ทำอะไรมาแล้วมันหยุดยาได้ไหม ถ้าหยุดไม่ได้จริงๆก็อาจจะการทำศัลยกรรมตกแต่งก็อาจจะต้องพับไปนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องของหัวใจหรือว่าเส้นเลือดก็อาจจะต้องมาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้จะต้องไปขออนุญาตคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ด้วยนะฮะ ในการหยุดยาละลายลิ่มเลือดถ้าจำเป็นจะต้องทาน ในวัยนี้ทำอะไรส่วนใหญ่แน่นอนมักจะเป็นตาครับ ตาตาบนนะเป็นหลักเลย อาจจะเป็นตาถ้าเป็นตาล่างก็จะเป็นเรื่องของถุงไขมันรวมทั้ง หนังที่เกิดนะฮะตาบนมักจะตกแล้วก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็นมันจะมี functional เข้ามาด้วยไม่ใช่ cosmetic อย่างเดียวแล้วนะครับในวัยนี้นะฮะ กรอบคิ้วต่างๆเพราะว่าบางทีการแก้ไขตาอย่างเดียวเนี่ยมันมันมันห่อมันมันมันหย่อนมากรวมทั้งคิ้วเนี่ยมันก็อาจจะแก้ไขได้ไม่หมดถ้าเราทำตาอย่างเดียวอาจจะต้องมีเรื่องของการยกหางคิ้วการทำ direct brow lift หรืออื่นๆร่วมด้วยนะฮะซึ่งมักจะเป็นการแก้ไขการมองเห็นเพราะว่าเริ่มบดบังแล้วนะฮะในวัย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กว่าเนี่ย แล้วถ้าเป็นการดึงหน้าแล้วคนไข้ที่แข็งแรงดีก็มักจะเป็นการทำ full face lift นะฮะต้องดึงทั้งหมดแน่นอนแล้วก็ดูดไขมันใต้คางร่วมด้วยอาจจะมีการเก็บเหนียงหรือ platysmoplasty ร่วมด้วยนั่นเองถ้า หนังใต้คอมันมันเยอะมากนะครับหรือว่ามันหอยมากห้อยมากกล้ามเนื้อมันหย่อนมากนั่นเองนะครับ อาจจะมีการดึงหน้าผากในบางรายนะครับถ้าคุ้มกับการมีแผลคือเขาย่นจริงแล้วก็เราหยดเราดึงแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆการยกกระชับส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเช่นหน้าอกนะครับท้องต้นขาเป็นต้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพว่ารับการผ่าตัดที่เป็น major หรือว่าดมยาสลบได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ และแน่นอนช่วงวันนี้ต้องเน้นการดูแลสุขภาพเป็นหลักว่ารับการผ่าตัดได้ไหมการตรวจร่างกายก่อนผ่าตัดการพบหมออายุรกรรมก่อนผ่าตัดนะครับ อย่าลืมนึกถึงความปลอดภัยต่างๆก่อนไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามนะครับ ก่อนที่จะทำการความสวยงามนะฮะต้องนึกถึงร่างกายและความปลอดภัยก่อนความสวยงามมาทีหลังนะครับเสมอๆเลยนะครับทุกๆท่าน ก็อันนี้เป็นเรงกว้างๆที่คุณหมอพูดให้เป็นไอเดียนะครับในการพิจารณาคนเองก็ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับคุณหมอจะพยายามตอบนะฮะแล้วก็ถ้ามีสาระหรือแง่มุมดีๆอะไรที่เราเอามาฝากก็คุณหมอจะเอามาฝากอีกในโอกาสหน้านะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามรายละเอียดของเรื่องของความรู้เพิ่มเติมได้ในแพลตฟอร์ม Beauty Med Hub ด้วยนะครับเพราะว่าอันนั้นจะเป็นขยายการแพลตฟอร์มที่เราพยายามจะขยายสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เรา มีประสบการณ์มาแชร์เพื่อนๆซึ่งมันจะอาจจะละเอียด เพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะในการที่จะหาความรู้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นความรู้ที่ต้องการจะให้กับสังคมหรือเพื่อนๆจริงๆนะครับคงไม่ได้ เน้นว่าเป็นการ โฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปหาความรู้กันได้นะครับ Beauty Med Hub และรวมถึงช่องนี้นะครับ Bestheticsurgery สวัสดีครับแล้วโอกาสหน้าพบกัน
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง